สวัสดีค่ะ วันนี้พบเราช่อง พลายเป๊ปซี่ Family นะคะ ไม่ลิ้นพัน วันนี้เราก็จะมาลุ้นพี่พลอยออก
หายสุดวะ
ออกเดินครั้งแรกนะคะ หลังที่ตกมันมาเนิ่นนาน นี่ก็ออกเดินครั้งแรก หนูเข้าไปใกล้ๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้อง save ตัวเองไว้ก่อนออกเดินครั้งแรกนะคะ ได้ยินว่าจะเดินคู่กับพี่เป๊ปซี่นะคะ พี่เป๊ปซี่อาบน้ำอยู่ตรงนู้น แต่มันย้อนแสง <laughs> นอนให้คุณพ่ออาบน้ำอยู่ ชึบ
เลอะก็ที่อ่านหนังสือก็
ก้าวออกมาแล้ว ออกมาก็จะได้กินต้นกล้วย
นี่นะคะก็มาดูควานเล็กนะคะ ปิดหน้าปิดตาไปแล้วจะไปทางไหนควานเล็กนี่
รอพี่ขันก่อน
อ่าออกเดินเป็น ครั้งแรกในรอบสามเดือน วันนี้เราจะพา รอยออกเดินนะคะ เดิน เดินคู่กับพี่เป๊ปซี่หรือเปล่า เดี๋ยวเราดูคุณพ่อก่อนนะคะ โอ้ย
กันมาเออถ้าเศร้า
นี่นะคะมาแล้วค่ะ
อ๋อ
คุณแม่ก็เสียวๆนิดๆมั่นใจ มั่นใจเต็มร้อย
โอ้ยตาตกมันแล้ว มันเลิกดื้อแล้วครับ
อืม จริงๆบอ
มัน เดี๋ยวจะลองให้คู่กับเพื่อนมันก่อน เพื่อนเก่า เพื่อนเก่า
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
เพื่อนสี
ตอนนี้หนูก็มาพากแทนแล้วนะคะ <laughs> เมื่อกี้ไปทำภารกิจ
เปลี่ยนต้องเออไหม
เมื่อกี้ไปทำภารกิจส่วนตัวมา
ลอยแล้วนี่ ข่าวแล้ว
วันนี้
แต่กูหาจับแล้วกูคนขาดกันน่ะ
วันนี้เราจะพาเดินสองเชือกครับ
เดินส่องเสือก
อ่ากับเพื่อนพลอยด้วยครับ
เพื่อนสีสนิทด้วย
อ่าไม่รู้ว่าจะจำกันได้หรือเปล่าก็อยู่ใกล้กันทุกวันจำกันได้อยู่มั้ง
จำได้อยู่แล้ว
ควานก็ ช้างก็เป็นเพื่อน
อ่า ก็เป็นเพื่อนกันทั้งควานทั้งช้างนะครับ ก่อนอื่นเราก่อนจะพาเดินเรามีเซอร์ไพรส์จากคุณโคคาครับ
สี
เราก็อยากจะลุ้นอย่างเต็มที่เลยนะครับ
อ่า อยากลุ้นนะคะว่าจะเป็นอะไร
ครับเดี๋ยวเราแกะของขวัญก่อน
กำลังหายตกมันด้วยใหม่ๆ
โอเค
กำลังหายตกมันด้วย ทอยทอง
พี่ พี่พลอยกำลังหายตรงมันด้วย
ทอยเงิน
โอ้ยพร้อมมันไป
หัวโตเหมือนพี่เป๊ปซี่เลยนะคะ หูกลาง
วันนี้ให้คุณพ่อแกะเองเลยนะคะวันนี้ให้น้องนานาน้องนารักเป็นคน
ใช่
คลิปคลิปคลิปออกเดินเราไลฟ์สดไหมได้ไหม
น่า น่าจะได้อยู่นะ
อ่ะลองดูลองดูอันนี้ อ่ะคุณพ่อเป็นคนแกะเอาอันนี้
เอามาละ
พ่อไม่เคยแกะนานา
ก็ลองแกะดู
อ่า
ชอบแกะ
มาแล้ว
กล่องแรกครับ
มือสั่น
คือ
ไอ้จิ้งไงไอ้ตุ้งไอ้จิ้งใหม่เลย
อย่ามือสั่นจนคัตเตอร์บาดมือนะคะ
ไอ้จิ้งให้ไอ้ตุ้งไอ้จิ้งใหม่เลย
เงินโห
ไอ้ตุ้งมันหมดเลย
สวัสดีค่ะ
โน่น้องนาแกะกล่องวิ่งมาเลย
น้องนานา
นี่ครับกล่องแรกนะครับ นี่ปฏิทินนะครับ
อื ม
ปฏิทินสวัสดีปีใหม่
เป็น
เผือก
อืม
มันแก้ว
นี่ครับเป็นมันแก้วครับมันแก้วไว้ให้พี่เป๊ปซี่แล้วก็ยา
ไม่ใช่เผือกอะไรนะ
อะไร
บัวอะไรนะ
มาถอย
บัว อันนั้นอะไร
บัว
มานี่มา
นะ
บัวหิมะ
มามาอย่าเพิ่งไปหากัน
อ๋อ
ใช่ไหม
พ่อก็ไม่รู้
บัวหิมะ น่าจะใช่เลยค่ะ
บัวหิมะใช่ใช่ใช่
อืม
ไหนเอามาดูที่เราไม่เคยเห็นเลย
อันนี้ อันนี้คือกล่องแรกนะครับ นี่
กินจะกินเป็นไหมเนี่ยโอ้โห
พลอยเป๊ปซี่
อันนั้นฮะนะเด็ก
มามามา
ให้พี่พลอยนะคะ
นี่นะคะรูปร่างจะเป็นแบบนี้ เหมือน
เป็น
โอเค
มันเลยเนาะ
บัวหิมะ
อ่ะกล่องที่สอง นี่ก็จะเอาไปแจกชาวช้างครับปฏิทินนะครับอันนี้กล่องเล็กนะครับ
กล่องที่สอง
ก็คุณพ่อก็ลุ้นนะครับเพราะว่าเซอร์ไพรส์นะครับ
อืม ไม่อยากจะ
ไม่รู้ว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ
ไม่รู้กับใครเชี่ย
แบบนี้เป็นไหม อย่าเพิ่งไปหากันลูกเขาเพิ่งหายตกมันด้วย
ใจเย็นวัยรุ่น
อ่าเดี๋ยวให้พ่อคุมอู้ มีอะไรเม็ดโฟมด้วย
โฟม
น้องนานาอย่าเพิ่ง
เป็นเม็ดโฟม
ลุ้นมากนะครับนี่
<laughs> อ่า <laughs> คืออะไรคะคุณพ่อ อ่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อชอบมากนะคะ
ไอ้
<laughs>
นี่ครับ
เป็นไม้กันสั่น
ไม้กันสั่นนะครับ
เป็นสิ่ง
เอาไปเอาอันนั้นมาให้ดูสิคุณแม่
ชอบเล่นโฟม
นี่ครับที่คุณพ่ออยากได้มาครับอันเก่าเราใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าเราตั้งกล้องไปแล้ว กดไปปุ๊บจะเอียงนะครับ
มัน ใช่
แล้วก็มีอะไร
อ่ะยกก่อนหู
อะไร
อุ้ยโฟม
<laughs>
โอ้
โอ้
เอ้ย
ย
ให้น้องนารินพอดีเลย
เอาเอ้ยไม่ให้เราอันจะให้คุณพ่อดีกว่า
ปาดคุณพ่อ
ที่โอยเพราะว่าอะไร
เราเพิ่งไปซื้ออันใหม่มาวันนี้
อ่ะคุณ <laughs> ใช่ อ่ะน้องนานะ
นานาเดี๋ยวก่อนไม่ต้องเลยนานาไม่ต้องเลย
ได้ อุ้ย
นี่ครับกล่องแป๊บซี่มา
ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยไม่ต้องไปทักทายเพื่อนมานี่เบนมา ก็
เป็น
โอ
ค่ะค่ะ
้ย
ของหนู
<laughs> ดีใจเหลือเกิน
ดีใจมากครับ
นี่มัน
ดีใจจริงๆครับขอบคุณคุณโคคา
อันนี้ไม่ใช่ของ
คุณ
คุณพูดไม่ถูกเลยครับดีใจมากครับ
คุณพ่อแกะได้คน
ขอบคุณคุณโค
ใช่
หนึ่ง
คาแล้วก็
ของหนูทั้ง
คุณ ขอบคุณหลวงปู่เนาะ
ใช่
หลวงปู่
นี่หนูเขียน
อืม
ดีใจ
วัด
มานี่
มากๆเลย
วัดป่าชัยมงคล
โคค่าย
ของหนู
โคกค่ายนะครับ
ค่ะแล้วแม่แกะให้
ดีใจมากครับ
แกะให้
เดี๋ยวปฏิมานี่มา เดี๋ยว
ดู
เห็น
อย่าเพิ่งไป
สิ
เพื่อนเห็นเพื่อน
ทักทายกันมานี่ เออเดี๋ยวคุณแม่เอาของเก่ามาเปิดดูสิเป็นยังไงที่เราใช้ไม่ได้ ไม่รู้ว่าเครื่องอันนี้จะเป็นยังไงบ้าง
อ้าว คุณพ่อ
ดีใจมากครับ
คุณพ่อไงครับ
ดีใจจริงๆครับ
ฮ่า
อ่ะคุณพ่อลองแกะได้ไหม แกะแบบเปิดได้ไหมคะ
แกะยังไงครับ
ถ้าแบบแกะเอาตัวเครื่องออกมา เออเราจะเปิดให้ด้วยมันติดโลโก้
คลิป คลิปจะยาวไหมวันนี้
วันนี้คลิปน่าจะยาวนะคะ
เพราะว่ามีหลายหลายอย่างมากนะครับ
ใช่ มีหลายอย่าง
ก็มี มีผลไม้ด้วยครับ
ใช่
อันนี้นายคุณแม่เอาอันเก่ามาให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ที่คุณพ่อ
ของหนูนี่มันเล็กๆ
น่ารักมากเลยครับโอ้ยเราเพิ่งไปซื้อมา
นี่
มาเบนมา อันนี้เป็นของเก่านะครับ ที่คุณโคคาและก็หลวงปู่มอบให้นะครับ ที่ใช้ไม่ได้ก็มันเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่ มันจะหมุน
พอเราตั้งขึ้นมาปุ๊บ
สามร้อยหกสิบองศาเลย
อืมนี่ครับมันก็ค่อยๆเอียงครับ นี่ครับมันจะเอียงแล้วครับ
ใช่ มันค่อยๆเอียง
มันเอียงอย่างนี้นะครับก็คือไม่รู้จะตั้งค่ายังไงเดินมามาไปสิมานี่
เป๊ปซี่หิว เป๊ปซี่เห็นพี่พลอยกินนี่หิวเลย
อันนี้คือเครื่องเก่านะมาเป็นมา
มาได้ฉัน
ของ
มา
อย่าเพิ่ง
หนู
อันนี้คือเครื่องใหม่เรามาลุ้นเครื่องใหม่กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอบคุณหลวงปู่แล้วก็คุณโคคามากๆนะครับ
นี่
ใช่ค่ะ
ที่รักและเอ็นดูครอบครัวพายเป๊ปซี่นะครับนำสิ่งดีๆมาให้ขอบคุณจากใจครับผม
ใช่ค่ะ ขอบคุณจากใจ
ก็ ท่านก็มองมองดูว่าครอบครัวเราขาดอะไรท่านก็จะส่งมาให้แบบนี้ครับ ประจำครับตั้งแต่เรามาใหม่ๆ
อย่าเอาของหนูไป
จน จนถึงปัจจุบันนะลุงเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณท่านมากครับ อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ในการถ่าย YouTube นะครับจะว่าไปแล้ว
โอ้
อ่ะมาดูอีกกล่องครับ
มาเดี๋ยวเรามา
ไอ้ส้มหวะ
ดูอีกกล่อง
แป๊บซี่แป๊บซี่ก็จะไปหาพี่พลอยอย่างเดียวเลย
มีจะมีทั้งหมดสามกล่อง หาเพื่อนไง <laughs> ไม่
อืม
ไม่ได้เล่นด้วยกันนาน
วันนี้มีทั้งหมด สิบสามกล่องนะครับ
สาม อ๋อ
ก็ที่เหลือก็จะแบ่งจะจะให้ตามรายชื่อที่ หลวงปู่แนะนำมาหรือคุณครูคาท่านส่งมาให้นะครับ
ใช่
นี่อะไรครับโอ้โห
อ่า เป็นของใช้
ของใช้นะครับ
ของใช้ภายในบ้านอ่าน้องนาสมุดโน้ต
ภายในบ้านนะครับ มีผ้าขาวด้วยนะครับ นี่เป็นเป็นของใช้
เป็นปลั๊กไฟ
เป็นปลั๊กไฟยาวนะครับ แล้วก็น้ำโค้ก
โอ้หิวพอดีเลย
นี่ครับ ก็อะไร เครื่องใช้ไฟฟ้าหลอดไฟนะครับ
หลอดไฟ
หลอดไฟ แล้วก็สายไฟ ยาสีฟัน
เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับนี่ครับเป็นยาสามัญประจำบ้านก็มีนะครับ
ใช่
อืมก็ขอบคุณท่านมากๆนะครับที่รักและเอ็นดูเป๊ปซี่แล้วก็ครอบครัวพลายเป๊ปซี่นะครับเป๊ปซี่มานี่
ของโปรดของฉัน
มาไปมามามาแล้วมา บนสูงหน่อย ครับผม สวยๆเสียงดัง เออ
เออ
แล้วก็มีของพี่เป๊ปซี่ด้วยนะครับนี่ครับ
<laughs> มีของพี่เป๊ปซี่ที่เป็นมันแก้ว
มา มานี่เลย
โอเคเดี๋ยวเราไปดู
เป๊ปซี่
ตรงนี้นะคะก็จะเป็น
อันนี้เข้า
มันแก้วของพี่เป๊ปซี่
เป๊ปซี่
ก็มีตรงนี้ด้วย นี่เป็นมันแก้ว
ส่วนที่อยู่ในรถเราจะเอาไปจัดส่งตามรายชื่อเนาะฝั่งนั้นเนาะ
นี่ส่วนที่อยู่ในรถนะคะ เป็นจัดส่งตามรายชื่อ เดี๋ยวเราไปดูพี่เป๊ปซี่ต่อ
ที่รักดู
น้องนาเขียนอะไร
<laughs>
<laughs>
กินกล้วยไหมจ้านั่นกล้วยกล้วย เอฟ ซี นะจ้า
มา
สวัสดีจ้าหน่อยแล้ว
กินกล้วยแล้ว
โอเคครับ
ขอกินเขาหน่อยน้องพลอยโตจ้าจุ๊บจุ๊บ
พี่พลอย
เดี๋ยวตัดกล้วยโยนให้น้องพลอยหน่อย โอเคน้ำมือเอา
อ้วนที่
ก็วันนี้ก็เป็นวันดีนะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้เซอร์ไพรส์ปีใหม่จากคุณโคคา แล้วก็หลวงปู่ ท่านส่งของขวัญปีใหม่มาให้ ก็ขอบคุณท่านมากๆนะครับ ขอให้ท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพแข็งแรงครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับสุขภาพแข็งแรงมากๆครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจากใจเนาะน้องน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะ
ดีใจจริงๆ
ใช่ดีใจพูดไม่ออกเลย
ก็คือท่านจะมองดูว่าเราขาดอะไรท่านก็จะส่งมาให้ตลอดครับตั้งแต่มาใหม่ๆเนาะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านที่รักและติดตาม
ใช่ค่ะ
หรือดูในคลิป ดูพี่เป๊ปซี่ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รักและเป็นห่วงพี่เป๊ปซี่แล้วก็เป็นห่วงครอบครัวเรานะลุงเนาะ
ใช่
จึงขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญนะลุงนะ
ใช่ค่ะ
คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านครับผม
แล้วก็รักคิดถึงห่วงใย
อ่าเหมือนอย่าง รักคิดถึงห่วงใยเสมอครับผม
<laughs> เออ
อ่ะวันนี้ก็แกะของฝันเซอร์ไพรส์ดีใจมากครับ
ใช่
อ๋อน้องน่ารัก
สำหรับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงครับผ
สวัสดีค่ะ
ม